สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน จากกรณีเงินสด สิบ ล้านบาทและทองคำแท่งหนัก สองร้อยห้าสิบ บาท รวมมูลค่า ยี่สิบสอง ล้านบาทของเจ้าอาวาสวัดม่วงหายไปจากกุฏิปริศนา เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าเรื่องนี้กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบรับหน้าที่ดำเนินการและรับผิดชอบ ประกอบกับวันนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยเฉพาะเรื่องเงินทั้งหมดพร้อมยืนยันว่าทางตำรวจเอง เราไม่ได้ปล่อยทิ้งและอยู่ระหว่างติดตามให้สังคมคลายข้อสงสัยเมื่อก้อนเงินจำนวนมากเกิดขึ้นต้องว่าไปตามระบบ ส่วนที่มาของยอดเงินทั้งหมดนั้นได้เก็บพยานหลักฐานที่เกี่ยวกับวัดบางส่วนมาไล่ตรวจสอบแล้วและเราอยากพูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดม่วงโดยตรงก่อนเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงว่ายอดเงินทั้งหมดเป็นเงินที่ท่านสะสมเก็บออกมานานตั้งแต่บวชหรือไม่หรือเป็นเงินที่ไหลมาจากอะไรทุกอย่างต้องชัดเจนมีหลักฐานตรวจสอบได้ไม่ว่าเป็นการเก็บเงินไว้โดยที่ไม่เข้าธนาคารหรือเก็บเงินเข้าธนาคารอยู่เรื่อยๆทุกอย่างมีเหตุผล สิ่งที่เราต้องตรวจสอบคือเงินทั้งหมดได้มาอย่างไรถูกต้องหรือไม่ ส่วนเจ้าอาวาสวัดม่วงได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่ายอดเงินที่ไปถอนออกมานั้นเป็นเงินส่วนตัวที่จะนำไปใช้ในวันเกิดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าก็เป็นส่วนที่เจ้าอาวาสให้ข้อมูลมาแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็อยากให้ความเป็นธรรมกับเจ้าอาวาสในการไปตรวจสอบว่าเงินนั้นเป็นเงินส่วนตัวจริงหรือไม่ถ้าเป็นเงินส่วนตัวจริงเราจะตอบได้ว่าจากการตรวจสอบพบเส้นเงินทุกอย่างเป็นเงินส่วนตัวถือว่าเป็นเงินของเจ้าอาวาสแต่ถ้าการตรวจสอบของเราพบข้อพิรุธหรือข้อสงสัยหรือพบเส้นทางการเงินที่ไม่ชอบมาพากลไม่ถูกกฎหมายต้องว่าไปตามคดีเบื้องต้นยังไม่ทราบชัดว่ามีเงินหมุนเวียนเท่าไหร่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ส่วนข้อมูลจากกลุ่มไวยาวัจกรหรือคนอื่นๆในวัดมีข้อมูลอยู่ว่าเจ้าอาวาสมักเอาเงินมาลงทุนโดยเฉพาะช่วงที่ทองกำลังขึ้นกำลังลงก็น่าลงทุนเงินอยู่เฉยๆไม่มีประโยชน์เจ้าอาวาสมักนำเงินมาลงทุนแปรเปลี่ยนทองคำแต่ครั้งนี้พอเจ้าอาวาสไม่อยู่เงินกลับหายจึงเชื่อว่ายังมีอะไรหลายส่วนที่ซับซ้อนตรงนี้โรงพักพื้นที่เองกำลังเร่งคลี่คลายเรื่องนี้อยู่แต่สิ่งที่เราต้องทำและเป็นที่น่าสงสัยคือเงินก้อนนี้มาอย่างไร ส่วนเจ้าอาวาสมีเงินค่อนข้างเยอะถือว่าผิดปกติหรือไม่นั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าเรามองเห็นภาพของวัดที่จนและวัดที่รวยซึ่งวัดที่รวยเงินตรงนี้ถือว่าไม่เยอะแต่สำหรับวัดม่วงดูแล้วการทำบุญบริจาคคงไม่ได้เยอะมากมายฉะนั้นสิ่งที่น่าสงสัยคือยอดเงินจำนวนนี้มาจากไหน ในส่วนของความผิดเรื่องของเงินและทองคำหายเป็นความผิดเรื่องของคดีอาญาส่วนถ้าหากเจ้าอาวาสเอาเงินออกมาจากบัญชีวัดหรือเอาของวัดไปเล่นหุ้นหรือเงินหายก็ถือว่าทุจริตเพราะเอาเงินวัดมาเป็นเงินตัวเองซึ่งตามหลักแล้วการเอาเงินวัดมาใช้หรือทำอะไรที่มีประโยชน์ต้องมีหลักฐานที่ชี้แจงได้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่ให้ซ้ำรอยกรณีวัดไร่ขิง ด้านพันตำรวจเอกปราโมทจันบุญแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษมยืนยันว่าขณะนี้ทางตำรวจเร่งทำงานในทุกมิติโดยไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งซึ่งทางผู้บังคับบัญชาได้ให้ความสำคัญในคดีนี้แต่รายละเอียดในคดีนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ทางนี้เจ้าอาวาสได้เบิกเงินมาไว้ที่กุฏิเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมแยกเงินเก็บไว้ในกระเป๋าส่วนทองคำเก็บไว้ใส่ถุงทองคำแยกส่วนกัน ส่วนเงินจะหายจริงหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ยืนยันได้ว่ามีการเบิกเงินและมีการซื้อทองคำจริงโดยไม่ได้เก็บเงินและทองคำไว้ในตู้เซฟเนื่องจากตู้เซฟมีการเก็บเงินของวัดไว้ทั้งนี้ได้สอบถามถึงทองคำที่หายไปก่อนหน้านี้ห้าสิบบาทว่าทำไมถึงไม่แจ้งความเจ้าอาวาสบอกว่าไม่อยากให้เรื่องดังหายก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้หมดเนื้อหมดตัวแต่ครั้งนี้แย่จึงขอร้องให้ช่วยติดตามให้ด้วย เพราะเงินและทองคำที่สะสมมา สี่สิบถึงห้าสิบ ปีหายไปหมดไม่มีอะไรเหลือเลย
ยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เป็นเป็นเรื่องที่กองกำกับการหนึ่งบกปปนะ รับหน้ารับ รับงานในหน้าที่นี้ไปนะครับเพราะเป็นเขตรับผิดชอบ แล้วก็ ตอนนี้สำนักพุทธกำลังลงอยู่นะครับเดี๋ยวปปป กำลัง ตามไปนะเพื่อเพื่อที่จะ ต้อง ต้องทราบข้อเท็จจริงเรื่องเงินทั้งหมดนะครับ อาจจะมามามาปล่อยหรือจะไม่ตามหรือจะอะไรทำบุญไปคงคงไม่ได้นะครับเมื่อเงินก้อนเงินมันเกิดขึ้นเราก็ต้อง ว่าไปตามระบบนะครับ
ตอนนี้พบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเส้นเงินหรือยังครับว่าได้ที่มาของเงินมาจากไหน
อ่าก็มีการเรียกพยานหลักฐานที่มันเกี่ยวกับวัดบางส่วนก็คงมาไล่ตรวจสอบอยู่นะครับแต่เรา เราก็อยากจะพูดคุยกับเจ้าอาวาสโดยตรงนะครับเพื่อเพื่อ อ่า ต้องการข้อเท็จจริงนะครับ นะครับเราเราต้องคุยตามข้อเท็จจริง อาจะเป็นเงินที่สะสมมาเก็บมาเก็บออมมาตั้งแต่บวชหรืออะไรพวกนี้ นะหรือจะเป็นเงินที่ ไหลมาจากอะไรเราเราเราก็ต้องมันก็ต้องชัดเจนใน ในเส้นเงิน หรือ หลักฐานทุกอย่าง นะครับการการเก็บเงินไว้ไม่ไม่เข้าธนาคารหรือการ เก็บเงินแล้วเข้าธนาคารเรื่อยๆมันมีเหตุมีผล ของมันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะตรวจสอบก็คือเงินนี้ได้มายังไงนะครับ
แต่ล่าสุดเหมือนเจ้าอาวาสเขาแสดงตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สำนักบอกว่าเอาเงินเงินทั้งหมดที่ไปไปออกมาเป็นเงินส่วนตัว
ครับก็ก็ก็
ได้ข้อมูลหรือยัง
ก็ ก็เป็นส่วนที่เจ้าอาวาส ให้ให้ให้ข้อมูลมาแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับเจ้าอาวาสนะครับในการที่จะไปตรวจสอบว่า เป็นเงินส่วนตัวจริงนะถ้าเป็นเงินส่วนตัวจริงเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าการตรวจสอบของผมเนี่ย ก็พบเส้นเงินหรือทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวนะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นเงินเจ้าวาดไป แต่ถ้าการตรวจสอบของผมมัน มันพบข้อผิดข้อสงสัย หรือ อะไรเส้นทางเงินที่ไม่ชอบ ไม่ถูกกฎหมายก็ก็ว่าคดีไปเท่านั้นนะครับ
แต่มีข้อมูลไหมคะว่าเจ้าอาวาสที่เขามักจะนิยมชอบเอาเงินสดถอนมาเพื่อเอาไปแปรเปลี่ยนเป็นทองคำที่เก็บไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องของอ่า กลุ่มไวยาวัจกรหรือกลุ่มอะไรพวกนี้ที่ที่มาเหมือนให้ข้อมูลเจ้าอาวาสว่าทองกำลังขึ้นนะกำลังลงนะน่าลงทุนเงินอยู่เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ก็เอาเงินมาลงทุนอะไรพวกนี้ แล้วก็ผลที่สุดพอพอเจ้าอาวาสเนี่ย ไม่อยู่เงินจะหายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีอะไรหลายส่วนที่ซับซ้อนตรงนี้ เจ้าหน้าที่ โรงพักที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็เขาก็เร่งดูตรงนี้อยู่นะคลี่คลายตรงนี้อยู่ นะครับแต่สิ่งที่เรา เราสงสัยก็คือเงินก้อนนี้มายังไงนะครับ
ถ้าว่าถ้าว่าตอนนี้นี่ยังคงปรากฏความผิดในเรื่องของอาญาอย่างเดียวถูกไหมฮะในเรื่องของเส้นเงิน ยังไม่ปรากฏ
ก็เป็นอาญาเกี่ยวกับลักทรัพย์หรืออะไรหรือเปล่าหรือหรือเจ้าอาวาสเอาเงินมา อาออกจากบัญชีวัดหรือเอามาเล่นหุ้นหรือหายไปเงี้ยมันก็ผิดอยู่ดีนะเพราะว่าเอาเงินวัดมามาเป็นของตัวเองแล้วเอาไปดำเนินการที่ ที่ ไม่ไม่ชอบ การการเอาเงินวัดมาเนี่ยมันต้องเอาไปทำประโยชน์
ครับ
แล้วมีหลักฐานชี้แจงชัดเจนนะครับว่า เอาเอาเอาไปมอบให้โรงเรียนเพื่อทำสาธารณประโยชน์ตรงนี้เอามาสร้างศาลาการประเรียนมีแบบแปลน มีผู้รับเหมา มีอะไรพวกนี้นะมันก็ต้องชี้แจงไปไปตามนั้นนะครับ
จริง
ไม่ใช่ว่าเอาเงินมาแล้ว เอาไปซื้อทองมาเก็งกำไรหมุนเวียนหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็เงินก็หายไปอันนี้มันเป็นข้อสงสัยนะ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเงินวัดนี่คือตรวจสอบแล้วว่าเป็นเงินวัดหรือยังไงคะหมายถึงเงินเก็บเลย
เราเรากำลัง เจ้าอาวาสบอกว่าเป็นเงินส่วนตัวใช่ไหมแต่เรา เราเราเป็นผู้ตรวจสอบเราก็จะตรวจสอบว่าส่วนตัวหรือเงินวัดอ่าประมาณนั้น
ตอนนี้ตอนนี้ปรากฏตัวเลขหรือยังครับพี่ว่าคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ที่หมุนเวียนภายในวัดเนี่ย
ยัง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 นะ ตอนนี้ต้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่า อ่าบกปปเนี่ยรับเรื่องวัดเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ น่าจะมีมีเกี่ยวกับเรื่องวัด นู้นวัดนี้ผุดขึ้นมาอีกหลายวัดนะครับก็ก็ นำเรียนว่าเราเรารับ เรื่องนี้เยอะนะครับเพราะว่าก็ดีนะครับเพราะเพราะว่ามีการตื่นตัวแล้วก็มีการขยายผลอะไรหลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับวัด ก็ถือเป็นการทำความสะอาดนะครับเพื่อ ให้ สถาบันพุทธศาสนาแล้วเนี่ยมันโปร่งใสตรวจสอบได้มีการแก้ไข วัฒนธรรมองค์กรหรือประเพณีที่มันไม่ดีต่างๆมันเลงร้ายอะไรต่างๆก็ก็ค่อยๆกำจัดออกไปนะครับอีกหน่อยเราก็จะเหลือพระที่ควรที่จะกราบไหว้ไว้ ไว้ให้พวกเรากราบไหว้นะครับแล้วเข้าวัดทำบุญ บำรุง เงินทุกบาททุกตังค์ก็จะเอาไปบำรุงพุทธศาสนาเพื่อให้ เคารพศรัทธาของพี่น้องประชาชนนะก็ เราเรามุ่งหวัง ก็ฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับช่วยๆกันนะครับเรา เราเราต้องการ ความโปร่งใสความสุจริต การใช้เงิน ของของผู้สาธารณชนที่ที่ให้กับวัดเนี่ย เราอยากจะให้มันไปในทางที่ถูกต้อง นะไม่ใช่ไปเข้ากระเป๋าใคร เอาไปสู่ อ่า เอาไปใช้ส่วนตัวแล้วก็ไปไปหมด นะอย่างเช่น กรณี ของวัดไร่ขิงอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราเราไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับผลักดันให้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 เรื่องของสถาบันพุทธศาสนาเนี่ย มันมันเดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
พี่เต่าคะเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นที่สงสัยกับประชาชนสังคมทั่วไป อย่างที่พี่เต่าทำในเรื่องของทุจริตวัดอะไรไปเยอะสิบล้านกว่าบาทหรือทองคำขนาดเนี้ยมองว่ามันมันปกติไหมที่พระจะมีได้ขนาดเนี้ยค่ะ
คือคือ คืออย่างนี้นะเรา เรามองเนี่ยเรามองเห็นเห็นภาพของ ของวัด ที่จนและวัดที่รวย นะวัดวัดที่รวยเนี่ย ก็ เงินเงินตรงเนี้ยถือไม่เยอะ นะแต่วัดม่วงเนี่ย ผมก็ดูว่า การทำบุญบริจาคก็คงคงคงไม่ได้เยอะมากมายนะใช่ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้น สิ่งที่น่าสงสัยก็คือเงินนี่มาจากไหน นะเงินนี่มาจากไหนเพราะฉะนั้น ก็ดีแล้วที่ที่เจ้าอาวาสบอกว่าเป็นเงินส่วนตัว แต่ในส่วนของเราเราก็จะมาจากไหนเพราะฉะนั้น ก็ดีแล้วที่ที่เจ้าอาวาสบอกว่าเป็นเงินส่วนตัว แต่ในส่วนของเราเราก็จะ มา มาตรวจสอบเพื่อให้ความโปร่งใสให้ความเป็นธรรมกับเจ้าอาวาสว่าเงินตัวนี้เป็นเงินอะไร นะครับ อ่ะเอาเท่านี้ก่อนนะ
อ่าท่านครับพี่ครับรบกวนถามความคืบหน้าเรื่องเจ้าคุณอาเทพเนี่ย
ไม่เอา เอาหน้าเดี๋ยวมีความคืบหน้าคือคือต้องบอกพวกเราว่าบกปปปทำทำงานเนี่ยนะครับเราเราเป็นมืออาชีพ
ครับ
นะแล้วก็ท่านผู้การสอบสวนกลางเนี่ยท่าน ท่านท่านก็ต้องการ ทำงานแบบโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ติดตามงานด้วย
ครับครับ
ถ้าใครไม่ตามงานก็ก็โดนเล่นงานเพราะงั้นเราก็มีหน้าที่ที่พอรับงานมาแล้วก็ทำไปตามอำนาจหน้าที่นะครับแล้วก็ไม่ปล่อย เราทำงานเสร็จเรา เราต้องการแก้ปัญหา แก้ปัญหาด้วยไม่ใช่ทำงานแล้วก็ทิ้งแล้วก็ปล่อยให้ปัญหาบางหม เราต้องการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาของเราเนี่ยมันก็เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทั้งปปชปปทเนี่ยเพื่อที่จะรายงานข้อเท็จจริง หรือผลการปฏิบัติเนี่ยไปยังหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องในการแก้ไข เหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับหรือ ไปแจ้งกับ ผู้ที่รับผิดชอบด้านนี้โดยตรงเลยหรือนายกรัฐมนตรีหรือใครก็แล้วแต่ที่รับผิดชอบก็จะส่งข้อมูลเพื่อไปแก้ไขหรือไปจะไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรืออะไรก็ก็ว่าไปอันตรงนี้เราเป็นสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอยากให้เป็นเป็นรูปธรรมถ้ามันไม่เป็นรูปธรรมเนี้ยเราก็มาวนอยู่กับวัดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็ยังเดินเรื่องอยู่ใช่ไหมคะเรื่อง
เดินไม่ต้องกลัวเดินนะ
มีความชัดเจนภายในเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
เดินเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีความชัดเจนนะครับเชื่อเชื่อเชื่อขอให้มั่นใจในสอบสวนกลางแล้วก็ปปปปปปชนะ
ครับ
ติดต่ออดีทิศอาจได้ยังคะตอนนี้ว่าเบาะแสล่าสุดนี้อยู่ในประเทศ